สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติ เพจคชโหราช่องคชโหรานะครับ ผมได้สอนโหราศาสตร์เบื้องต้น โดยทำเป็นคลิปขึ้นมา ห้า episode นะครับ ท่านที่ติดตามจนครบก็น่าจะอ่านดวงได้แบบพื้นฐานแล้วนะครับ ครั้งนี้ผมจะมาเสริมสำหรับ การอ่านดวงพื้นฐานนะครับ แต่เราจะอ่านอย่างผู้ช่ำชองแล้ว เราจะอ่านละเอียดมากขึ้นนะครับ มาลองดูว่ามันต่างกันยังไง ทบทวนก่อนนะครับ ดวงของคุณสมมุติอาจจะจริง เกิดเมื่อ สิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยสามสิบ เวลาตีสองสิบนาที นี่คือดวงตัวอย่างที่ผมใช้สำหรับ สอนใน episode ที่ สี่ และ ห้า นะครับ ก่อนจะไปต่อนะครับ ขอให้ท่องเคล็ดลับของโหราศาสตร์ ถ้าท่านจำได้แม่นจนคล่องปากขึ้นใจ จะทำให้ท่านดูดวงได้ไม่ผิดพลาด มีดังนี้นะครับ หนึ่ง ภพจะบอกเรื่องราว ดาวจะบอกเหตุการณ์ สอง การอ่านจังหวะที่หนึ่งจะบอกเหตุการณ์ เหมือนเสมือนหนึ่งการตั้งคำถาม การอ่านดาวจังหวะที่สองจะอธิบายเหตุการณ์นั้น หรือคือคำตอบของคำถาม ท่องไว้นะครับให้จำ เอาละครับมาดูกัน ดวงของคุณ สมมุติอาจจะจริงเนี่ย ลัคนาเขาอยู่ราศีสิงห์ นะครับ ตนุรักเขาคือดาวประจำ ดาวเจ้าเรือนราศีสิงห์เนี่ยคือเลขหนึ่ง มาอยู่กระดุมพระ เราจึงอ่านได้เป็น กระดุมพระ อ่านจังหวะที่สองคือดาว เจ้าเรือน ที่เขาอยู่กระดุมพระไปอยู่เนี่ย คืออะไรคือดาวพุธไปอยู่ที่นี่อ่านได้เป็นสหัชชะจึงอ่านตนุเขาได้เป็นกระดุมพระสหัชชะ ตรงนี้ผมเขียน ไม่ถูกนะครับที่จริงต้องเป็นเลขหนึ่งตรงนี้ต้องเป็นเลขสี่แต่ได้ความหมายเดียวกันนะครับ เอาละจาก ดวงนี้ ใน episode สี่ในการอ่านแบบพื้นฐานเราจะอ่านได้ว่า ตนุอ่านออกมาเป็นกระดุมพระสหัชชะ จะพบว่าวาสนาของเขาต้องผูกพันกับการหารายได้ กับคนหมู่มากสังคมพี่น้อง ด้วยการ พูดการเขียน การเจรจาชักชวน นะครับ ถ้าอ่านจากตนุรักษ์ จะได้เป็น ตนุกระดุมพระ ทางเดินชีวิตของเขาจะต้องผูกพันกับการหารายได้ด้วยตนเองเสมอ เราก็จบแค่นี้สำหรับ เบื้องต้นนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราอ่านดวงมาเยอะแล้วเรา แค่คล่องว่องไวแล้วจะดูให้ละเอียด เราต้องดูเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับ อ่านดวงเดิมก่อนเสมอนะครับอ่านจากลัคนา ตนุ คือตัวนี้ วาสนาเขาลัคนาอยู่นี่อ่านตนุของเขาคือ กระดุมพระสหชะ กระดุมพระ สหชะ แล้วเราก็มาดูว่า ในช่องที่ไปเนี่ย มีดาวอะไรมาสถิตอยู่ด้วยมาทำหน้าที่อะไร มาดูนะครับ ในช่องแรกที่เราจะดูเนี่ยคือจังหวะที่หนึ่งนี้ คือภพกระดุมพระเพราะว่าดาว ตนุของเขาเนี่ยจริงๆเราอ่านช่องนี้ตนุนะครับแต่ว่าดาวมันมาอยู่ที่กระดุมพระเราจึงไปดูดาวที่กระดุมพระ เพราะว่า ในช่องตนุในภพตนุเนี่ยไม่มีดาว ในช่องกระดุมพระภพกระดุมพระนี่นะครับ มีดาวคือพระอาทิตย์อยู่ที่นี่หนึ่งดวงแล้ว พระอาทิตย์นี้ทำหน้าที่อะไรของดวงนี้ ทำหน้าที่นี้ ทำหน้าที่คือตนุตนุแปลว่าเรื่องราวของตนวาสนาของตน เมื่อมาทำงานที่กระดุมพระก็คือตนเองเป็นผู้หารายได้ ดาวที่เกี่ยวข้องมาอยู่ที่นี่อีกดวงหนึ่งคือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนเมษ ซึ่งเป็นภพสุภะของเขา และยังเป็นเจ้าเรือนพิจิกซึ่งเป็นภพพันธุของเขา ดังนั้นดาวอังคารจึงนำความหมายของสุภะ ความหมายของพันธุ เข้ามาอยู่ที่นี่ด้วย เข้ามาร่วมแจม แล้วดาวอังคารมาอยู่ที่นี่ยังได้มาตรฐานมหาจักรคือยิ่งใหญ่ แต่ต้องฝ่าฟัน มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงเนี่ยดาวอังคาร มาดูกันนะครับ ดาวอังคารทำหน้าที่สุภะและพันธุ เมื่อ มาอยู่ที่ กระดุมพระก็เอาสุภะมากระดุมพระก็ สุภะขึ้น การเงินรายได้เขาก็จะต้องดีขึ้น เมื่อเอาพันธุมาพันธุคือความมั่นคงญาติพี่น้อง เพราะฉะนั้นดาวอังคารจึงดาว ในดวงนี้ดาวอังคารจึงนำความมั่นคง จึงนำเอาความมั่นคง จึงนำเอาความ เป็นพี่น้อง สังคมหมู่มากเข้ามาผสมโรงอยู่ใน ช่องกระดุมพระคือรายได้ ในเบื้องต้นที่เราอ่านไปแล้วแบบเบื้องต้นคืออ่านว่าวาสนาเขาจะต้องผูกพันกับการหารายได้การเงินกับคนหมู่มากกับพี่น้องสังคม ด้วยการพูดเขียนโน้มน้าว นะครับแต่พอเรามาอ่านรายละเอียดที่นี่เราจะอ่านใหม่นะ ก็จะอ่านได้ว่า วาสนาของเขา คือเขา จะต้องเป็นผู้นำผู้ทำผู้ปฏิบัติ เพราะว่า ตนุเขามันมาอยู่กระดุมพระตนุแปลว่าผู้เจ้าเจ้าตัว แล้วมันเป็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่งคือผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้นำเป็นนายก เป็นประธานบริษัท เป็นผู้อำนวยการใหญ่เป็นผู้จัดการประมาณนั้นนะครับ มาอยู่ที่นี่ในด้านการเงินคือเขาเป็นใหญ่ กระดุมผ้าของเขานี้ มาบวกกับสหัชชะ สหัชชะคือ พี่น้องตระกูล สังคมคนหมู่มาก ตัวเขาจะเป็นผู้นำในการหารายได้เป็นผู้ควบคุมการเงิน ก่อให้เกิดความก้าวหน้ากับตระกูลและพี่น้อง และพี่น้องก็จะมาร่วมมือกับเขาแต่จะสร้างความขัดแย้งเสมอเพราะเลขหนึ่งกับเลขสามเป็นคู่ศัตรูกันเกิดความขัดแย้งกันอยู่เสมอ นอกจากนี้ เลขสามยังหมายถึงข้าราชการ ระเบียบกฎ เพราะฉะนั้น การที่เขาจะต้องฝ่าฟันกับกฎระเบียบนั้นน่ะจะต้องหนักกว่าปกติเพราะว่า กฎระเบียบตัวนี้ มันเป็นมหาจักร คือมันใหญ่ มัน ต้องออกแรงมากกว่าจะเอาชนะแต่ก็ชนะมาได้ นี่คือจังหวะที่หนึ่ง ต่อไปเราก็อ่านจังหวะที่สอง ในจังหวะที่สองนั้น เราอ่านได้เป็นสหัชชะตัวนี้นะครับสหัชชะดาวที่มีทำหน้าที่ อยู่ในช่องสหัชชะมีด้วยกันสามดวง สี่ดาวพุธ ทำหน้าที่กระดุมพระนี่หน้าที่ของเขา เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระและยังเป็นเจ้าเรือนลาภะ โชคดีอีก การเงินโชคดี คนคนนี้มีการเงินโชคดีจากคนหมู่มากก็คือขายของให้สังคมนั่นเองขายคนหมู่มาก การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นต้น และมีดาวศุกร์ ดาวศุกร์นี้ทำหน้าที่ สหัชชะ และกัมมะ เป็นเจ้าเรือนพฤษภราศีพฤษภ ภพกัมมะ ราศีตุลภพสหัชชะ สังคมคนหมู่มากกิจกรรมการทำงานกับสังคมคนหมู่มากอยู่ที่นี่และหกยังหมายถึงเม็ดเงินอีก เพราะฉะนั้น ตอนนี้มีสองดวงแล้วนะครับดาวดวงที่สามคือพระเกศ พระเกศนี่ไม่มีหน้าที่เฉพาะในจักรราศีมีหน้าที่เสริมเข้ามาเท่านั้นว่า รวดเร็ว ก้าวหน้า ไม่คาดคิด สิ่งเร้นลับ หรืออายุยืนนั่นเอง ดาวสี่ดวง ขออภัย ดาวสามดวงนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย ปรากฏได้มาตรฐานอีกหลายอย่าง หก ได้มาตรฐานเกษตร คือมั่นคง สี่ หก จับคู่กันเป็นคู่ธาตุ ได้ความมั่นคงอีก ดังนั้นเราจึงอ่านจังหวะที่สองได้เป็นว่า เขาจะยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมทางสังคม ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สาชะคือการเปลี่ยนแปลง คือสังคม สังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดตลอดเวลา สี่ หก ยังเป็นคู่ธาตุ แล้วก็แปลว่าช้อปปิ้งด้วยนะครับ ยังแปลได้ว่ากิจกรรมที่เขาทำเนี่ย ก็ต้องเป็นกิจกรรมเรื่องสุรุ่ยสุร่าย อันได้แก่แฟชั่น การขีดขีดเขียนเขียนก็คือภาพยนตร์ หรือรูปศิลป์ ซึ่งทั้งหมดนี้จะก่อเกิดรายได้ หรือกำไรให้เขาอย่างมาก อย่างที่คิดไม่ถึง นี่คือการอ่านละเอียดขึ้นจากภพภพเดียวนะครับ ท่านที่หัดอ่านดาวใหม่ๆนี่นะครับ พอเห็นจักรราศีหนึ่งช่องมีดาวหลายดวง งงรีบอ่านผิดนะครับ เวลาท่านจะอ่านเนี่ยต้องอ่านแต่ละเรื่องแต่ละภพให้สิ้นสุดข้อความก่อนจึงจะเปลี่ยนเรื่องใหม่ ไม่อย่างนั้นท่านก็จะเมาปนกันไปปนกันมานะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าได้ประโยชน์กับท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมาก